สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของชนิดของวัตถุนะครับก็เป็นเรื่องที่สองที่เราจะต้องเรียนกันว่าชนิดของวัตถุที่จะเรียนกันในวันนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับ จากสิ่งที่บอกไปแล้วนะครับก็คือการที่เราจะได้วัตถุมาหนึ่งชิ้นนะครับเราก็ต้องต้องมีวัสดุต่างๆนะครับวัสดุเหล่านี้ก็ได้แก่พวกยางพวกพลาสติกพวกแก้วพวกกระดาษนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับต่อมา มาดูนะครับวัตถุ ต่างๆทำมาจากวัสดุอะไรก็คล้ายๆกับคลิปที่ผ่านมานะครับนักเรียนก็สามารถสังเกตและก็บอกวัสดุที่ใช้ทำวัตถุได้นะครับ สังเกต วัตถุต่างๆบนร่างกายของ นักเรียนนะครับทุกคนคนละหนึ่งชิ้นและวัตถุรอบๆตัวสี่ชิ้นที่ไม่ซ้ำกันนะครับอันนี้ลองยกตัวอย่างดูนะครับต่อมา อภิปรายร่วมกัน กับวัสดุนะครับว่าทำมาจากอะไรบ้างนะครับแล้วก็วัตถุบางชนิดทำมาจากวัสดุชนิดเดียวเช่นแก้วน้ำหนังสือและวัตถุบางชิ้นทำมาจากวัสดุหลายชนิดเช่นเข็มขัดโลหะและก็ดินสอนั่นเองนะครับวัสดุที่เหนือที่นอกเหนือจากที่นักเรียนสำรวจมีชนิดอื่นหรือไม่อย่างไร วัสดุที่นอกเหนือจากที่สำรวจเช่นหนังที่ใช้ทำเข็มขัดนะครับเราเรียนมาดูตัวอย่างเมื่อกี้เป็นการอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับแต่ทีนี้มาดูตัวอย่างว่าเดี๋ยวนักเรียนจะต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับนักเรียนเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือ มาดูวัตถุที่คุณครูให้มาก็คือเข็มขัดนะครับนักเรียนบอกว่าเข็มขัดของนักเรียนเนี่ยวัสดุที่ใช้ทำก็คือทำมาจากโลหะนะครับตรงหัวของมันแล้วก็อื่นๆก็คือหนังนั่นเองนะครับอันที่สองนะครับอันที่สองก็คือ หนังสือคุณครูยกตัวอย่างหนังสือหนังสือนักเรียนบอกว่าหนังสือของนักเรียนทำมาจากกระดาษนะครับนักเรียนก็กาตรงที่ช่องของกระดาษนะครับคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยแยกนะครับวัสดุออกมาว่าวัตถุที่คุณครูเขียนมาให้นักเรียนเนี่ยทำมาจากวัสดุอะไรบ้างบางอย่างทำมาแค่หนึ่งชิ้นบางอย่างทำได้หลายวัสดุนะครับมาได้วัตถุชิ้นหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับในบทของการสรุปนะครับวัตถุต่างๆหนึ่งชิ้นทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันและหลายวัสดุ กันนะครับอ่ะอย่างเช่นเห็นไหมครับนักเรียนดูเลยเข็มขัดนะครับก็ทำมาด้วยกี่อย่างสองอย่างนะครับโต๊ะก็เหมือนกันทำมาจากเหล็กบ้างโลหะบ้างโต๊ะข้างบนที่ปูก็ทำมาจากไม้นั่นเองนะครับนักเรียนก็นักเรียนก็สามารถแยกให้คุณครูได้ว่ามันทำมาจากอะไรได้บ้างนะครับอ่าคุณครูย้อนกลับไปอีกหนึ่งครั้งนะครับก็หนังสือเห็นไหมครับหนังสือทำมาจากกระดาษอย่างเดียวเลยนะครับต่อมาเข็มขัดก็บอกว่าทำมาจากโลหะแล้วก็หนังนั่นเองนะครับนักเรียนแสดงว่าวัตถุหลายชนิดเออวัตถุหนึ่งชิ้นนะครับทำมาจากวัสดุหลายชนิดได้นะครับทีนี้มาดูนะครับสรุปบทเรียนนะครับก็คือวัตถุหนึ่งชิ้นอาจทำมาจากวัสดุชนิดเดียวหรือหลายชนิดได้เช่นไม้บรรทัดอาจทำมาจากพลาสติกหรือโลหะเสื้อผ้าทำมาจากวัสดุหลายชนิดเช่นประกอบไปด้วยผ้ากับโลหะนั่นเองนะครับทีนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดดินสอให้เรียบร้อยแล้วก็มาทำตัวนี้ครับให้นักเรียนเขียนตัวนี้ลงไปในสมุดแล้วก็แยกให้คุณครูว่าวัสวัตถุที่คุณครูเขียนให้นักเรียนทำมาจากวัสดุอะไรได้บ้างอันอันดับแรกนะครับข้อที่หนึ่งก็คือกระเป๋าหนังสือนะครับกระเป๋าหนังสือนักเรียนคิดว่าทำมาจากอะไรนักเรียนก็กาถูกลงไปขวดน้ำนะครับทำมาจากอะไรก็กาลงไปรองเท้านักเรียนคิดว่าทำอะไรมาทำจากอะไรกี่อย่างทำมาจากวัสดุอะไรกี่อย่างก็ขีดไปต่อมารถจักรยานนะครับนักเรียนลองสังเกตรถจักรยานหรือที่บ้านเราเรียกว่ารถถีบนะครับนักเรียนลองดูว่าทำมาจากอะไรกี่ชนิดก็กาลงไปและข้อสุดท้ายนาฬิกาข้อมือนะครับนาฬิกาข้อมือทำมาจากอะไรได้บ้างก็เขียนลงไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นงานของนักเรียนป หนึ่ง นะครับที่จะต้องส่งครูนะครับดังนั้นให้นักเรียนทำความเข้าใจให้ดีว่าวัตถุที่ครูให้มาเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดใดได้บ้างนะครับหวังว่านักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาที่ครูบอกนะครับทั้งก่อนหน้าคลิปนี้ที่เรียนและคลิปวันนี้ที่เรียนเพราะมันจะพูดถึงเรื่องของวัสดุนะครับไปทำเป็นวัตถุนั่นเองนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนคงเข้าใจนะครับแล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจในการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะคะและหวังว่าทุกคนมีความสุขกับการทำกิจกรรมครับวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ